ครับผม เกษตรบ้านๆ อีสานอินดี้ครับ เกษตร ต้นทุนต่ำ สมปิครับ เกษตรบ้านๆ ผสมผสานแบบหว่านสระ ที่พี่น้องเห็นอยู่นี่คือนาข้าวครับ ตัดครับ ผือหลายก็เลยตัดจักหน่อย ต้นข้าวก็สิขึ้นครับ ต้นข้าวมันเกิดก่อนผือก่อนหญ้าครับ 2-3 มื้อก็คือสิขึ้นครับ ถ้าเบิ่งข้าวครับ ปีนี้ก็คือว่าแหละครับ มันดำบ่ได้ครับ ปกติก็หยอดเอาครับ ปีนี้เพิ่นหว่านเลยครับ หว่านสระ ตามสโลแกน ผือก็หลายๆ ครับ อาทิตย์ที่แล้วครับ ที่เบิ่งบ่ครับว่าเป็นผือหรือเป็นหญ้าหรือเป็นข้าว ตอนนี้เริ่มเห็นต้นข้าวแล้วครับ ลกออกแน่ครับเนี่ย ที่เห็นเป็นกองๆ นั่นก็คือผือคือหญ้า บางทีบางหม่องมันเป็นต้นเป็นกอแน่ก็เกี่ยวออกครับ สับเกี่ยวออก เกี่ยวเฮาเดียวครับ เกาะก็เกาะออก ให้มันล้มต่ำกว่าน้ำ ให้ข้าวมันคุมได้หญ้าก็ตายครับ ถึงบ่ตายก็ข้าวมันอยู่สูงกว่า มันก็งามกว่าครับ นี่ครับ ผมขุดมาก็อาทิตย์หนึ่งครับ ก็ยังบ่สำเร็จเสร็จสิ้นนะครับ ก็ประมาณ 70-80% แล้วล่ะ สำหรับไฮ่นี้นะ เกษตรต้นทุนต่ำ เราก็เฮ็ดเอาครับ อันใดพอเฮ็ดได้ก็เฮ็ดเอา จั่งซี้สิได้กินอยู่ครับ บ่มีหญ้าแล้ว เอาปุ๋ยมาหว่านจักหน่อยเนี่ยก็สิขึ้นแตกเป็นกกเป็นกอแล้วครับ ก็เลยเฮ็ดไฮ่ใหม่ก่อนครับ ไฮ่ที่ผมถ่ายอาทิตย์ก่อน ตอนนี้จะเป็นผือเบิดเลยนะครับ เป็นคือตรงนี้ แม่นเบิดแล้วครับ ว่าเกินครึ่งไฮ่พุ้นไป ถ้าสิตัด มันก็ตัดได้ครับ แต่ว่าผมเบิ่งแล้วต้นข้าวนี่มีประมาณบ่ถึง 20% ครับ ที่เหลือเป็นผือเบิด ถึงแตกขึ้นมาก็เสียดายพื้นที่ครับ เพราะข้าวมันน้อย เริ่มขุด เริ่มลอก ร่องน้ำเนี่ยที่ผมเกริ่นไว้แต่คลิปก่อนนะครับ ที่มันไหลซึมมาแต่สระใหญ่สระน้อยครับ เพราะว่าตัวนี้มันสูงครับ มันต้องซึมมาอยู่นี่ เกิดเป็นปัญหาครับบัดนี้ รถไถลงบ่ได้ ลอกไปนำ ลกออกไปนำครับ ดินเฮาก็ได้ขุดได้ป้านขึ้น ใส่คันต้นมะเขียบครับ คันคูใหญ่เฮานี่นะ ได้ส่ำนี้แหละครับ ข้าวนี่ ลกออกมาไปนะ คันนี้คือกันครับ ไฮ่นี้คือกัน ก็สิซ่อมคันไปเรื่อยแหละครับ สุดยาวแล้ว เมื่อวานตัดหญ้าออก เพราะนาแปลงนี้ปกติว่าบ่ได้แท้ๆ ก็ 70-80 สอบครับ สอบถุงปุ๋ยถุงน้ำตาลเฮานี่ครับ จั่งก็พอกินครับ ข้าวกับหญ้ามันก็ตระกูลเดียวกันครับ ข้าวขึ้นหญ้าก็ขึ้นนำหั่นล่ะ ธรรมดา ให้มีทั้งนี้ ลกออกแน่แล้วครับ ไปเห็นข้าวเริ่มขึ้นเริ่มนั่นนะครับ ก็มีผือปะปายครับ นะครับ มาผสมผสาน ผสมข้าวกับหญ้าเลยครับ ผสมกัน บ่แม่นปัญหาครับ ลกออกอย่างเดียวครับ เดือนสองเดือนสิบ่แล้วบ่ ลกไปเรื่อยๆ สุดเขตต่อแดนพอดีครับ อันนี้ผมก็กะว่าสิลอกเป็นคันคู เป็นสระน้อยพุ้นล่ะครับ เพราะเป็นทางน้ำออก ก็สิเฮ็ดลีเฮ็ดตอนอยู่นี้ครับ น้ำมาปลามันก็สิออกนี่ ยามน้ำแห้งยามขอด ปลามันก็สิอยู่นี่คือเก่าครับ ลอกแล้ว ก็จะลอกสุดพุ้นละครับ บางคนว่าโอ้แม่นแล้ว เจ้าผู้บ่มีเวียกเจ้าก็เฮ็ดได้ละ เวียกที่ หมายถึงว่าเขาเฮ็ดแล้วเขาได้เงินน่ะ แม่นอยู่ครับ ผมบ่มีครับผมบ่มีเวียกเลยล่ะ เพราะว่าผมมอง ตรงนี้มันบ่แม่นเวียกมันบ่แม่นงานครับ แต่มันเป็นการใช้ชีวิต ผมเฮ็ดแล้วผมมีความสุขครับ ถึงบ่เป็นได้เป็นเงินครับ แต่มันคือ เวียกเจ้าของครับได้เจ้าของเขาเฮ็ดเขาก็ได้ครับ ได้หยังครับ เฮ็ดจังซี่แหละครับ อย่างน้อยก็ได้ข้าวกินแล้วครับ เฮ็ดนาถิ่มไว้แล้วไปเฮ็ดการเฮ็ดงานก็ซ้ำซื้อข้าวกินนะครับ ถามว่าเมื่อยบ่มันก็เมื่อยแหละครับ ขุดออกขุดดินเนาะครับเนาะมันก็เมื่อยธรรมดาหั่นล่ะเมื่อยแต่ว่าเรามีความสุข อันใดที่เราเฮ็ดแล้วมีความสุขนะ ผมบ่เบิ่งมันเป็นงานครับ ผมคิดว่ามันเป็นการใช้ชีวิต เพราะว่าเรามีความสุขในสิ่งที่เราเฮ็ด ถ้าเฮ็ดแล้วทุกข์บ่เฮ็ดครับเฮ็ดแล้วทุกข์ใจเฮ็ดแล้ว บ่สบายใจบ่เฮ็ดครับ เมื่อเช้านี้ก็ แดดร่มลมตกครับว่าสิ ขึ้นนี่โอ้ 10 โมงพุ่นล่ะครับมันบ่มีแดดเนาะบ่ มันก็เลย บ่ฮู้ว่าจักโมง เมื่อยอยู่ครับแต่ว่าเดี๋ยวบ่เห็นแดดมันก็เลยเฮ็ดไปก่อนครับขึ้นมาพักเลยคือเที่ยงคือบ่ายสิแดดครับ เฮ็ดบ่ได้ครับบ่เห็นแนวอื่น ตัดหญ้าตัดคาก็ได้อยู่ครับเล็กๆน้อยๆบ่ได้ว่าเราสิเฮ็ดให้มันแล้ว เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้บ่แม่นครับ เอาครับ เบิ่งไปนำกันนี่แหละครับผมก็สิ ถ่ายมาให้เบิ่งเรื่อยๆผม ยกหญ้ายกคาผม ยกร่องคูน้ำไปฮอด ไสแหน่แต่ละมื้อแต่ละเว็นก็เบิ่งไปครับอย่าฟ้าวเบื่อกันครับ เบิ่งการใช้ชีวิต แบบบ้านๆแบบ ชนบท เกษตรทำมือเกษตรพึ่งพาเจ้าของครับ บ่มีไผเป็นมาเป็นนายเรา คืออยากเฮ็ดเราได้เฮ็ด นะครับคลิปนี้เอาส่ำนี้ซะก่อนครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมสิมาถ่ายเบิ่งไม้ว่าผม ขุดผมลกหญ้าลกคาไปฮอดไสแล้ว สวัสดีครับ